เหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะคะ เราคุยกันเรื่องมัณฑะเลย์อาจารย์คะเวลาที่ไปมัณฑะเลย์จะไปค้างไหมคะส่วนใหญ่
มัณฑะเลย์เนี่ยเป็นเมืองที่ถ้าไปอย่างน้อยต้องนอนหนึ่งคืนครับ
หนึ่งคืน
นะฮะแต่ถ้าจะไปต้องการเห็นมากๆกว้างๆแบบไม่เหนื่อยเนี่ยต้องสองคืนครับ
อือฮึ
นะเพราะว่าเมืองมัณฑะเลย์นั้นเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตนะครับผมใช้คำว่าประวัติศาสตร์มีชีวิตคืออย่างพุกามเนี่ยหลายอย่างมันตายไปแล้วนะฮะเราไปดูเจดีย์เราไปดูนักท่องเที่ยวไปดูเจดีย์นะครับแต่มัณฑะเลย์ยังคงเป็นเมืองที่ยังใช้ชีวิตอย่างนั้น
ค่ะ เป็นเมืองที่ไม่เคยตาย
อย่างครับอย่างครับ
อ๋อตอนอังกฤษยึดมาได้มัณฑะเลย์ก็ยังมีผู้คน
ก็ยังปกตินะยังปกติอยู่นะครับมัณฑะเลย์นั้นเป็นแหล่งของการรวมช่างสิบหมู่ทางราชสำนักไม่ว่าจะเป็นช่างปิดทองช่างตีทองนะฮะตีทองที่เป็นแผ่นเนี่ยนะครับนะมีแต่ไทยกับที่เนี่ยที่ตีได้
อืม ช่างแกะสลัก อ่า อือฮึ
นะครับก็ยังอยู่นะครับการทอผ้านะครับนะเมืองแห่งการทอผ้านะครับช่างแกะสลักนะครับช่างปิดช่างแกะสลักลงรักนะครับอยู่ที่นี่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไปมัณฑะเลย์เนี่ยนะครับเราจะได้เกือบครบในความเป็นอู่อารยธรรมของพม่าที่ยังเห็นวิถีชีวิตคนจริงๆนะครับไม่ต้องจินตนาการจากภาพวาดไม่ต้องจินตนาการจากสิ่งที่กำลังเห็นอยู่เฉพาะหน้าแต่มันเห็นคนทำอย่างนั้นจริงๆ
แต่ว่าความเจริญทางด้านศาสนาหรือความศรัทธาของคนเนี่ยเท่าเทียมกันไหมคะแต่ละพื้นที่
ต้องบอกว่าตอนนี้มัณฑะเลย์เป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะยังมีศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาอยู่นะครับพม่านั้นใช้พระศาสนานั้นเป็นเครื่องบำบัดใจคน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับคือการเมืองจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับคือมันเรียกว่าดิ้นรนอะไรไม่ได้
คือสภาพการเมืองที่เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าคนพม่าไม่ได้ยึดศาสนาต้องบ้ากันไปแล้ว ว่าอย่างนั้นนะจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นศาสนาก็ช่วยทำให้คนเริ่มสงบเย็น
ใช่ค่ะ
และบางคนที่ไม่อยากใส่ใจการเมืองก็อยู่กับศาสนาไป
ก็ไปวะ ไปกวาดลานวัดไปอะไรไป
ใช่ครับ อ่า ก็คือเรียกว่ามีการศึกษา
มีที่พึ่ง
นะครับมีที่พึ่งนะครับแล้วก็พระก็ไม่ใช่เพียงแค่นะครับมาดูดวงพรมน้ำมนต์พม่าเนี่ยน้อยนะครับที่พรมน้ำมนต์เป็นน้อยมากที่พรมน้ำมนต์เป็นนะเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่
ไม่พรมน้ำมนต์
เขาไม่อยากทำเลยนะครับเขาไม่อยากทำเลยแต่สิ่งที่เขาทำคืออธิษฐานแผ่เมตตา
อ่า อือฮึ
นะครับแล้วก็สอนนี่การสอนและเจอพระบ่อยๆก็คงไม่ต้องสอนเรื่องเดิมฮะต้องหาเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นพระก็จะต้องแตกฉานมากๆในการที่จะยึดโยงเอาพระสูตรย่อยให้คนได้เข้าใจ
อือฮึ
นะฮะจึงมีคน หลวงพ่อทางพม่าแตกฉานแต่งคัมภีร์ทางอรรถกถาเยอะแยะนะครับหรือมีหลวงพ่อมหาศรีสยาดอนะครับ
ค่ะ
โสภณะเถระมหาเถระเนี่ย แตกฉานด้านวิปัสสนา
ค่ะ
นะครับเรียกว่าทั้งอภิธรรมทั้งวิปัสสนาเกิดตรงนี้เต็มไปหมด มันทำให้คนเนี่ยนะครับมีที่ เข้ามาเป็นที่ประชุมใจที่มัณฑะเลย์ มัณฑะเลย์นอกจากจะไปดูนะครับสถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนพระปริยัตินะเช่นมหาวิทยาลัยนะครับหรือมหากันตยงที่หลายทัวร์ไปนะครับหลายคณะท่องเที่ยวไป
เป็นอะไรคะ
เป็นสำนักสงฆ์ที่สอนพระปริ ปริยัติธรรม แล้วก็มีพระประมาณพันกว่ารูป
ค่ะ
แล้วคนส่วนใหญ่จะไปชมการเรียนนี่มีสำนักนี้จะมีพระไทยเรียนด้วย
ค่ะ
จะเห็นพระไทยที่ตั้งอกตั้งใจเห็นพระพม่าตั้งอกตั้งใจนะครับ แล้วก็เข้ามาใส่บาตรกัน
อือฮึ
นะพระเยอะๆฮะใส่บาตร
เป็นพันพันรูปพันพันองค์
นะ แล้วก็เรียกว่าตักบาตรจนเมื่อยแขนนะครับตักบาตรจนเมื่อยแขนแล้วก็จะเห็นภาพที่พระสำรวม
ค่ะ
ระวังนะครับพระสำรวมระวังอันนี้อยู่ในนิกาย
ค่ะ
ที่สองของพม่าเรียกว่านิกายชเวจินก็คือไม่แตะทองไม่แตะเงินเคร่งครัดนะครับเคร่งครัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพม่ามีนิกายใหญ่สองอันคือชเวจินกับสุธรรมา สอเสือ กับตอเต่า
อือฮึ
นะพม่าจะใช้เรียกสอเสือว่าตอเต่าสุธรรมาเรียกทุธรรมา
ทุธรรมา
นะสาธุนะสาธุก็กลายเป็นตาธุ
ตาตุ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเมืองพม่าถ้าไปต้องได้ไปอย่างเงี้ยมัณฑะเลย์นะข้ามไปแม่น้ำชื่อสกาย
ค่ะ
เลยไปอีกนิดชื่อว่าเมงกุลเห็นหมดเลยครับว่าศาสนาพุทธตั้งยังไง
อาจารย์คะในหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยนะคะพูดว่าพระเจ้าธีบอเนี่ย
ครับ
ตอนที่ไปอยู่ที่อินเดียแล้วอยู่ที่รัตนบุรีที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
เปรยขึ้นมาบอกว่าดูสิตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะ
ครับครับ
เราเนี่ยเคยไป ตีเมืองสยามไปเผาพระ
ครับ
ตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยนะคะเสียหายดูสิวันนี้เนี่ยเราต้องมาอยู่บ้านราวกับคอกหมู
ครับ ครับ
แต่พระเจ้ากรุงสยามไปนอนที่แวร์ซาย
ครับ
เคยเปรยขนาดนั้นอาจารย์เคยได้ยิน
เคยได้ยินครับแต่ว่าเชื่อว่า ต้องเรียนว่าต้องเชื่อว่า เป็นเรื่องที่เป็นแนวคิดของผู้เขียน ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าพระเจ้าธีบอนั้น
คิดอะไรไม่
ท่านนึกท่านนึกภาพนะ
<laughs>
เป็น ลูกพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกับลูกเศรษฐีที่ถูกสปอยเลย
ค่ะค่ะ
ไม่สนใจการเมืองเลยไม่สนใจกษัตริย์ไม่สนใจเลย
เพราะฉะนั้น
นะทุกอย่างอยู่ที่เมียหมด
ค่ะ
วิธีคิดแบบเรื่องว่าเราไปตีเขาเขาไปตีเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีฐานนี้หรอก
ไม่ไม่มีฐานนี้แต่จะมีคิดว่าเราเคยรวยมายังไง แล้วจะต้องมาทำนาเองต้องอยู่เองต้องดูแลตัวเองใหม่ๆก็ให้
อืม
อังกฤษให้คนใช้นะ
ค่ะ
ให้คนใช้ผู้ติดตาม สามสี่ คนตอนหลังก็ค่อยๆตัดงบ
ค่ะ
จนท่านจะต้องเอาพระราชทรัพย์ออกมาขาย
ลูกนี่ต้องไปแต่งงานกับสารถีอินเดีย
จำเป็นครับเพราะว่าไม่งั้นไม่มีใครปกป้องดูแลและอันตรายมากด้วย
ลูกนี่ยังยังปรับตัวไม่ได้ตอนหลานคลอดนี่ยังร้องหา ถาดทองมารองรับ
ใช่ครับ ก็คือคือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ เขาต้องผู้ผู้เขียนต้องการจะสื่อให้เห็นว่า นะกษัตริย์ที่ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดประชาชนนะครับ
จะลำบากขนาดไหน
แล้วก็จะโดดเดี่ยวตรงนั้นเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ นะแต่ความเป็นจริงเนี่ยพระเจ้าธีบอคือต้องการแสวงหานะครับ เงินปีที่พระองค์ควรจะได้เพราะพระองค์ยังบอกตัวเองว่าเป็นคิงอยู่
อือฮึถึงฉันจะอยู่อินเดียก็ตาม
นะครับ ใช่นะครับอังกฤษเขาก็ให้ทีแรกอยู่แต่ตอนหลังเนี่ยเขารู้สึกว่าท่านร้องขอมากเกินไปก็เลยตัด
ค่ะ ไปเรื่อย
นะครับใช่ครับจนพอสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยนะครับพระนางศุภรัตน์ก็เลยขอกลับประเทศนะครับแล้วก็มาปฏิบัติจำศีลภาวนาเป็นเรียกว่า
ๆอือฮึ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง
เรียบร้อยเลยล่ะเนี่ยเรียบร้อยเลยล่ะนะครับจนคนแบบตกใจว่าโอ้โหเป็นไปได้ขนาดนี้นะฮะ
<laughs>
เรียกว่าไปชเวดากองทุกวันเลยนะฮะอาจจะไปสำนึกอาจจะไปอะไรไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพระนางเองเนี่ยเชื่อว่าพระนางไม่ได้ทำร้ายประเทศ นะเชื่อว่าพระนางก็ทำเต็มที่ตามความสามารถที่พระนางมีเผอิญความสามารถน้อยไปหน่อยเท่านั้นเอง
น่าสนุกนะอาจารย์คะได้ดูทั้งเรื่องพุทธศาสนาได้ดูได้ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ครับ พอสองอย่างนี้มาเจอกัน จะพบคำหนึ่งคือกฎแห่งกรรม นะครับพอเราเห็นกฎแห่งกรรมตามแผนการเดินทางของกษัตริย์ วัฒนธรรมและศาสนาของพม่าจะยืนยันเรื่องกฎแห่งกรรมชัดเจนโดยประณีตครับ
ค่ะ อือฮึ เมืองหลังจากมัณฑะเลย์คือ
ที่ควรไป
ค่ะ
นะครับอมรปุระน่าชม นะครับนะเป็นเมืองที่พระเจ้าอลองพญานะครับ
มีความเจริญทางพุทธศาสนาที่นั่นให้ได้ดู
ใช่ครับ
อย่างนั้นคุยกันสัปดาห์หน้านะอาจารย์คะเรื่องนี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ